สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Aperol Spritz ครับ อันดับแรกครับ เอาแก้วไวน์ครับ มาใส่น้ำแข็งเลยนะครับ อ่ะ Apollo ครับ ตัวนี้ 45 ml นะครับ ทำง่ายๆครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น Prosecco ครับ ใส่เข้าไปเลย 90 ml นะครับAperol Spritz เนี่ยจะเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมอันดับที่ 9 ครับของปี 2023 ครับ แล้วก็ใช้ช้อนควักมานิดนึงพอนะครับ On top โซดานิดนึงครับ แนะนำครับ อันนี้อร่อยมากๆครับ ตกแต่งครับ ผมเอาส้มสไลด์ใส่เข้าไปนะครับ สัก 2 ชิ้นให้มันดูสวยงาม ต่อมาก็เป็นโรสแมรี่ครับ แล้วก็ เอาเป็นดอกไม้ทานได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Aperol Spritz ลองทำตามดูนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอชิมก่อน แนะนำครับ อร่อยฮะ Enjoy ครับ